สวัสดีครับผมพีคนนอกกรุงนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปลายท่อ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับของน้าแจ่มแจ่มจุงเบยนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับผมออกรถใหม่ปลายปี 2018 รถมาประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆระหว่างประมาณ 5 เดือนเนี่ยผมได้ขับรถแล้วก็ใช้ท่อเดิมโรงงานนะครับของ JAZZGK Honda ของเรานะเราขับเนี่ย ขับนี่ feeling คือเวลาเราขับเหยียบ รอบสูงๆรอบต่ำเนี่ยเราไม่ค่อยรู้รอบนะครับคือเวลาเราขับเสียงมันเงียบท่อเดิมเสียงเลยเงียบมากสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเสียงเงียบนะครับก็อาจจะชอบกันแต่ว่าสำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับเวลาเราขับเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้รอบเครื่องเพราะว่าเราไม่ได้ดูที่หน้าปัดตลอดเวลานะครับแต่ว่าเราก็อาจจะดูแบบ เห็นนั่นแหละแต่ว่าเวลาเราขับความรู้สึกของเรา มันไม่เท่า ความรู้สึกที่มันมีเสียงขึ้นมาอีกนิดนึงให้เราได้จับจังหวะขับได้สนุกนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ ข้อดีของตัวปลายท่อของ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับข้อ1นะครับผมตัวปลายไทเทเนียมคือสวยเป็นปลายตรงนะครับแล้วก็เป็น สีไทเทเนียมนะครับแล้วก็ไม่เป็นขี้สนิมตัวนี้ข้อดีเลยนะครับผมแล้วก็เวลาเราขับรถ ข้อที่2นะครับขับรถ เครื่องยนต์เดินเรียบ แล้วก็พุ่ง ขับเหยียบติดเท้าเลยพุ่งเลยแล้วก็เวลาเราขับรถไปเนี่ย ตามแต่ละรอบเครื่องยนต์นะครับแต่ละจังหวะ ตัวเสียงที่เราขับไปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของท่อนะแล้วก็รถที่กำลังจะเร่งให้เร็วขึ้นเนี่ยปื๊ด รอบต่ำเสียงจะไม่ดังนะครับจะไปเสียงดังตามรอบไปเรื่อยๆนะครับสูงเรื่อยๆก็จะเสียงดังเรื่อยๆแต่ว่าไม่ดังมากนะครับก็ซึ่งทำให้เราจับจังหวะรถได้ดีนะสำหรับมือใหม่หัดขับไปรับป้ายแดงมา แล้วก็ลองขับดูนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะขับง่ายๆก็ สามารถไปเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับปลายท่อ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับผมก็ของน้าแจ่มแจ่มยงเบยนะครับ ก็หา ตามแฟนเพจ Facebook แล้วก็สอบถามตัวแทนติดตั้งถึงที่นะครับ เหมือนผมนะครับ ก็สามารถเข้าไป inbox เสร็จปุ๊บ ก็จะมีตัวแทนของทางAZC มาติดตั้งให้ถึงที่เลยก็สะดวกนะครับฟรีด้วยราคาอยู่ประมาณ 5,500 ถึง 7,500 นะครับ แล้วแต่ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ปลายท่อ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทรงสวยไหม แล้วก็เพื่อนๆชอบหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวอัดเสียงให้ดูสักจังหวะหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปขับให้ดู ตามถนนจริงนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกได้เลยนะครับ ไม่ดังผิดกฎหมายแน่นอน แล้วก็ รอบเดินเบา เสียงก็เบาตามนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาชมที่ตัวท่อ ของ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับผม นี่เลย จะเป็นปลายไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มี ตัว โลโก้ยิงเข้าไปนะครับ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็ไปถึงด้านในนะครับผม ไปถึงด้านในนี่นะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นช่วงปลายนะครับผม เพราะว่าพักกลางกับพักตัวเฮดด้านในผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ซึ่งทำให้รถเราเนี่ยกำลังอัดยังอยู่เหมือนเดิมวิ่งออกตัวพุ่งกว่าเดิมอีก เพราะว่าเรามีท่อที่เป็น สูตร ของทาง AZC เขานะครับทำให้รถวิ่ง นะครับตัวปลายด้านใน ด้านในเข้าไปนะครับผม เป็นปลายไทเทเนียม โอเค เดี๋ยวเรา มาสตาร์ทรถให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปวิ่งที่ถนนใหญ่กันนะครับ แล้วก็การใช้งานขับรถจริงเนี่ย ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ครับผมจากที่เรา ลองเสียง เวลาเราเหยียบให้ดูกันนะครับประมาณ2รอบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูรอบเสียงเดินเบานะครับตอนนี้เสียงเดินเบา แทบจะ ไม่ได้ยินเลยนะครับผม สังเกตดูผม เสียงนุ่มแน่นนะ เสียงนุ่มแน่น โอเคเดี๋ยวเราจะไปขับรถ ให้ดูกันครับว่าเวลาเราเหยียบ รถ ตามถนนนะครับว่ารอบเครื่องสูงๆเนี่ยมันจะ เสียงประมาณไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะผมก็ตอนนี้เรากำลังขับมาที่ถนนใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมา ดูว่าเสียงท่อ ของ AZC ปลายไทเทเนียมนะครับว่ารอบเดินเบา แล้วก็รอบเดินสูงเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคอันนี้จะเป็นรอบปกตินะครับผม ปกติที่เราขับเสียงจะไม่ดังมากนะครับผมตอนที่เราอยู่ในรถนะ ประมาณนี้ เสียงจะไม่ดังมากนะครับรอบอย่างนี้นะครับ เราจะออกด้านนอก โอ้ เสียงประมาณนี้นะครับผม รอบเดินเบา ขับแบบในเมืองธรรมดาเนี่ย เสียง จะได้ประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังเลยเดี๋ยวเราจะลองเหยียบประมาณ100ความเร็ว100นะครับ ว่า เสียงเนี่ยจะเพิ่มมาเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้ขึ้น80 3,000 กว่ารอบ ขึ้นมา100ประมาณ 3,000 กว่ารอบ เราจะรู้ว่าเสียงรถเราอ่ะ ขึ้นมาขนาดนี้รอบมันจะสูงขึ้นความเร็วก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็จะขับได้ง่ายขึ้นนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้คือ 2,000 รอบ ลงมาที่ 1,000 รอบนะครับเสียงก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะผมเสียงจะไม่มีนะเสียงจะเงียบไปเลยนะครับผม ก็มีแต่เสียงยางรถนะครับ จังหวะที่เราเหยียบ ปูดขึ้นอย่างเงี้ยปูดไอ้เร่งคันเร่งแล้วก็รอบขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะมีเสียงปื๊ดขึ้นอย่างเงี้ย ทำให้เราขับรถได้ง่ายขับรถได้สนุกนะครับ เหยียบได้สนุกกว่าเดิมแต่เสียงไม่ดังมาก อันนี้คือการใช้งานจริงนะครับ ตามท้องถนนทั่วไป ไม่ไปหนวกหูใครนะครับ เสียงกำลังดีนุ่มแน่น แต่เราลองให้ฟังแบบเราเปิดกระจกนะ เดี๋ยวลองดู อันนี้คือปกตินะครับคันเร่งเราก็อยู่ประมาณ 1,000 รอบปกติ เสียงแทบไม่มีเลยนะ มีแต่เสียงลม อันนี้คือเราเหยียบประมาณ 2,000 รอบ นี่ครับก็จะมีเสียงขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มเข้ามาให้เรารู้ว่ารอบเพิ่มแล้วเนี่ยครับ 2,000 รอบ จังหวะเราเหยียบ เดี๋ยวเราลองดูว่า 2-3,000 รอบเนี่ยเวลาเราเหยียบไปประมาณ 80-90 กิโลเมตรเนี่ย นี่ครับผมจะเร่งไปแล้ว อันนี้ 3-4,000 รอบนะครับ จังหวะเสียงก็เหมือนเมื่อกี้เลยจังหวะตอนที่เราเหยียบนะครับ จังหวะเมื่อกี้ก็ 2-3,000 รอบนะครับ มันทำให้เรารู้ว่าเราเหยียบไปแค่ไหนจังหวะไหนดีนะครับเวลาเราขับรถ ขับได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นจริงๆครับผมระหว่าง2 ปีนี้ครับที่ผมขับมา ก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เพราะว่าผมจะมอง ว่าเวลาผมออกรถมาเนี่ยผมเปลี่ยนไปเนี่ยมันตอบโจทย์หรือเปล่านะครับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าเกิดมันไม่ตอบโจทย์เราก็ไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่าอุปกรณ์การ ตกแต่งรถยนต์เนี่ย มันมีมูลค่านะครับ หลักพันหลักหมื่นนะครับ เวลาเราซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ยาวๆนะครับเราก็ต้องดูให้ดี ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์เนี่ย มันก็ ขายได้นะครับ ขายมือสองแต่ว่าราคามันก็ไม่ได้กลับมานะ มันก็ต้องถูกลงกว่าเดิมนะขาดทุน ก็แนะนำหา เปลี่ยนหาซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับแน่น ที่ชัดเจน และไม่ผิดกฎหมายนะครับ เสียงประมาณนี้แต่ถ้าเกิดบางคันเนี่ยแค่รอบเบาหรือว่าเหยียบไปแค่ 2-3 พันนี่เสียงลั่นแล้วนะ แปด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 อย่างเงี้ยโอ้โหเสียงแสบหูครับผมอันนั้นคือ กำลังอัดไม่มีนะครับ มันคือมันโล่งไปอะทำมาโล่งแล้วก็กำลังอัดไม่มี การเหยียบออกตัวเนี่ย มันจะไม่เท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือกำลังอัดเท่าเดิมนะครับ กำลังอัดเหมือนเดิม ค่าโรงงานเลยไอตัว พักกลางรู้จะเป็นตัวเฮด ของโรงงานนะครับ เราเปลี่ยนแค่ปลายท่อสูตร ทำให้เสียง มีขึ้นมา กว่าท่อเดิมจากโรงงานที่เสียงไม่มี แล้วก็ทำให้เราขับรถได้ดีขึ้น รู้จังหวะรถได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับว่า เราจะไปเปลี่ยนเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เราจะไปเปลี่ยนที่ไหนอย่างไรนะครับผมก็สอบถามกันมา ได้นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ไม่เกินหมื่น ผมเปลี่ยนมาก็อยู่ที่ 5,500 นะครับ จะเป็นตัวช่วงปลายเป็นไทเทเนียม แต่ถ้าเกิดไอตัวคอ ของตัวปลายเนี่ย คอปลาย จะเป็นตัวเลดนะครับ จะเป็นเลดราคาก็จะถูกลงมา แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไทเทเนียมทั้งคอและตัวปลายจะอยู่ที่ประมาณ 7,500 นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวคอเป็นเลดก็อยู่ที่ 5,500 เหมือนผมอะ 5,500 ปลายจะเป็นไทเทเนียมอย่างเดียว จะไม่เป็นขีดสนิมง่ายๆเลย อยู่ในนาน สวยงามครับ ลวดลายสวยงาม ใจจริงผมก็อยากจะขับรถแบบ สัก100ให้ดูนะครับ ให้ดูรอบเครื่องให้ดูเสียงอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าวันนี้รถเยอะนิดนึงครับ ก็ได้ประมาณเมื่อกี้ก็เหยียบได้ประมาณ 80 ถึง 100 รอบเครื่องไปอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 รอบ ถือว่า เสียงก็ขึ้นมาระดับหนึ่งให้เราได้ ฟังกันนะครับผม เดี๋ยวพอเราหลุดจากตรงนี้เดี๋ยวผมลองเหยียบอีกรอบหนึ่งให้ดูกัน สำหรับ EP นี้นะครับ รถผมก็2 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่า อะไหล่รถ ของ JAZZGK ก็ถือว่าใช้งานได้ ทนทานนะ ปีหนึ่ง แบตก็ยังไม่เสื่อมนะครับ ขับสนุกครับสำหรับ JAZZGK นะครับสำหรับใครที่กำลังหาเงินดาวผ่อนหรือว่ากำลังจะออกรถใหม่นะครับ ก็ แนะนำกันเลยนะครับผมรถอเนกประสงค์นะครับ จะขับ ก็สนุกจะลากของบรรทุกของก็ได้ เพราะว่าตัวเบาะด้านหลังนะครับ ก็สามารถพับเบาะได้ใส่ของได้เยอะจุได้เยอะโปร่ง กว้างกว่ารถเก๋งทั่วไปนะครับผม ราคาก็ตกประมาณ 500,000 ขึ้นไปนะครับ ผมก็ออกเป็นรุ่น SCVT นะครับผม ตัวเนี้ยเริ่มต้นของตัวเกียร์ออโต้ ราคาประมาณ 500,000 595,000 ประมาณนี้นะครับผม ก็เกือบตีไป 600,000 ตอนนี้ก็ผ่อนมา 2 ปีแล้วครับ ปกติครับผม สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่กำลังจะออกรถก็ หาเงินดาวน์สัก100,000ก็ได้ จะได้ส่งเบาๆ แต่ว่าเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเอาไว้ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนล้อแม็ก เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนปลายท่อ เพิ่มเติมนะครับ ก็ สามารถทำได้นะครับ ดาวสัก100,000หรือว่าจะ เอาเงินเผื่อไว้แต่งอีกสัก100,000ก็ได้ กลายเป็น 200,000 โอ้รถเยอะนะวันนี้ รถพ่วงเยอะมากโซนนี้ เดี๋ยวรอหลุดจากตรงนี้ก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน เราไม่รีบก็ปล่อยเขาเข้าไปเลย เพราะว่าเป็นช่วงทางบีบนะครับ เวลาขับรถเราก็ต้องมีน้ำใจเป็นฟันปลานะ จังหวะเขาแทรกมาทีละคันทีละคันมันจะเป็นแบบฟันปลา การมีน้ำใจ การขับรถอย่าง ถูกกฎจราจรนะครับ มันจะทำให้รถไม่ติดครับผม ขวาไป ขวาไป ซ้ายไป ขวาไป ซ้ายไปเงี้ย สลับฟันปลากัน มันทำให้รถได้ลื่นไหลนะครับ จังหวะที่รถเยอะๆ ตามทางแยกต่างๆนะ โอ้เสียงเมื่อกี้ก็เป็นเสียงรถพ่วงนะครับผม ก็เสียงดังนิดนึง เราไปเทียบไม่ได้นะครับ <laughs> เสียงเขาดังกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะขับ ตรงนี้ให้ดู ตอนนี้ก็เข้าไปที่ 3-4 พันรอบแล้วนะครับ วิ่งไปที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม 4,000 รอบ เสียง ประมาณนี้เลย แล้วก็เหยียบประมาณนี้ 3,000 ถึง 4,000 รอบ อันนี้ผมปิดกระจกแล้วนะครับเพราะว่าลมมันเยอะลมมันตี ไม่ค่อยได้ยินนะครับอันนี้ผมก็จะปิด กระจกแล้วก็ขับ ให้ฟังกันอีกรอบนึง จังหวะขับในเมืองนะประมาณสัก 1,000 ถึง 2,000 รอบนะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามาให้เรา ได้ฟังกันบ้างนะครับ รอบเครื่อง 1,000 ถึง 2,000 รอบ วิ่งอยู่ที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวะในเมืองนะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับผมก็ จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับทริคดีๆ มือใหม่ที่กำลังจะหัดแต่งรถเปลี่ยนอุปกรณ์ นอกรถต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับฝากติดตามช่องพีคนนอกกรุงกันด้วยนะครับผม ไม่ว่า EP ใหม่หรือว่า EP เก่าก็สามารถย้อนดูกันได้เลยครับผมขอบคุณครับ